สบายดีเด้อทุกคนมือนในข้อสิมมะเห็ดนนั้นเขาจีใส่ไข่วิธีก้องขวายเก็ติ ตามท lihat, players, ี่เห <UK> ็นเลยนี่ก็คือข่อยใส่ไข่ต้มสุกแล้วสามหน่วยเนาะแล้วก็ข่อยกะสิมาจักจักเพื่อว่าให้มันแตกออกจากกันแล้วก็กะสิข่อยจะปรุงด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือพริกไทยเครื่องบวงกาแฟนะพี่น้องแล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักก็บ่ใส่หลายเด้อแต่สําหรับข่อยก็จะให้ออกรสชาติซีเป็ดๆแน่แล้วข่อยก็จักจักเพื่อว่าให้มันแตกออกจากกันหั่นแหละแบบเฮาจักไข่นั่นน่ะแล้วข่อยก็จะใส่น้ําตาลลงไปเครื่องบวงเพื่อออกให้มันออกรสชาติสมๆ น้อยหนึ่งค่ะนะแล้วก็ก,กนนระซีไซมายอนเน่ลงไปมายอนเน่นี่ก็คือตักใส่อยู่ประมาณสามบวงเด้อพี่น้องเรียกแต่ขนาด่าษาฮาเเฮดหน่อยเฮดไลยเฮากะสังเกตเบิ่งเอาอะไรเนาะทาวาผู้ใด่นมีหลูมมีผพวไปทําการทํางานนาะมันเป็นเมนูที่วาง,ง่ายๆเพราะว่าคอยเองกะจะมาเฮดให้ผพวขว่ขอยเราไปกินทํางานเวลาเบรกเวลามันก็ง่ายนะพี่น้องเฮดไหวแล้วก็เอาข้าไ้ตัวเย็นโลนะนะพกผ้าง่าย สะดวกสบายสําหรับข่อยดอกว่าเลยหลังจากนั้นเขาก็จะมาปาดข้าวจีพี่น้องข้าวจีเนี่ก็คือว่าข้าวจีนหน่อยนะที่ว่า่อยซื้อมาแต่ตลาดแล้วเรียบร้อยแลวแหละแล้วเขาก็สิมาปาดออกพ่อแววบอกให้มันแตะออกแก้วเาก็มาตักใส่เลยเฮาตักใส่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 แบบว่าหฮาเฮ็ดคือเฮ็ดข้าวจีปปเตนะพี่น้องหลังจากนั้นเ,เขาก็จะมาแล็บใส่เจีะพ,าพ,าพาลาสติกเพื่อว่าให้มันบ่บเปื้อนออกจากกันนะบ่าบวห้ใไข่บ่ให้ยยังมันปนเจือกัน ว่าสันซาเนาะก็กะเรลีวยวพี่นอกเมนูสําหรับไปกินทําการทํางานสําหรับข่อยเห็ดก็ได้ง่ายๆพบกันใหม่วิดีโอหนาด้วทุกคนบ๊ายบาย